เข้าสู่ข่าวข้นคนข่าวคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เล่ากันไปความคิดเห็นของนักวิชาการอย่างของศาสตราจารย์อรรถจักรสัตยานุรักษ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ท่านก็มองว่าเหมือนตอนนี้ถ้ามองว่าเป็นการเมืองแห่งความหวังที่หลายฝ่ายมีความหวังจนทำให้พรรคก้าวไกลขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยการที่จะไปดับไฟแห่งความหวังนั้นด้วยเหตุผลที่มันดูจะอ่อนเกินไป แล้วไปหักดับไฟตรงนั้นมันอาจจะทำให้นำไปสู่วิกฤตในอนาคต
ตั้งต้นที่กกต.จะพิจารณามาตรา 151 ของคุณพิธา
ครับ
เนี่ยแหละพอตั้งต้นแบบนี้แล้วเรื่องที่มันจะเดินหน้าต่อไปเขามองว่ามันจะไปดับไฟแห่งความหวังแล้วมันจะเกิดความรุนแรงหลังจากนั้น
แน่นอนคนที่ผิดหวังแล้วรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม
ค่ะ
แล้วสังคมไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บนความเป็นธรรมมันจะยิ่งทำให้ความหวังก็พังทลายและอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เป็นเรื่องที่มันรุนแรงขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยชวนมาคุยแล้วก็วิเคราะห์จับสัญญาณในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการเติมเชื้อไฟว่ายังไงมันต้องเกิดแต่เป็นการบอกว่าหลายๆฝ่ายที่เป็นตัวกำหนดวาระของสังคมต้องคิดในประเด็นนี้ดีๆด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยความ
ค่ะ
เลวร้ายต่างๆมันอาจจะกลับมาก็ได้เราเลยตั้งว่าเป็นการนับถอยหลัง สู่ม็อบเผชิญหน้าหรือไม่
ตอนนี้ถือว่าเป็นคำถามนะ
ถือว่าเป็นการตั้งคำถามนะฮะ
ว่าเนี่ยคือสัญญาณมันมาแล้วใช่ไหมณตอนนี้ว่ามันจะมีม็อบเผชิญหน้า
ครับซึ่งสุดท้ายเราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนั้นแต่ถ้าไปดูตอนนี้เนี่ยสัญญาณม็อบหรือว่าสัญญาณการรวมตัวเพื่อที่จะมาแสดงพลังของแต่ละฝ่ายมันเริ่มขึ้นแล้วจริงๆอย่างที่เราเคยเล่ากันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือการรวมตัวกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ 12 มิถุนายนกลุ่มมวลชนที่เรียกตัวเองว่าคณะประชาชนคนรักในหลวงนัดรวมตัวกันที่อาคารรัฐสภาเวลา 10 นาฬิกามีข่าวว่าจะมากันหลักหมื่นคนนะฮะแล้วก็จะมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยจุดประสงค์ที่ชัดเจนสุดๆก็คือมาให้กำลังใจสวอย่าสนับสนุนพรรคการเมืองที่คิดล้มล้างทำลายสถาบันหลักของชาติพรรคการเมืองที่ว่านี้จะเป็นพรรคไหนไปไม่ได้ในความหมายของคนในกลุ่มนี้เราก็ไม่ต้องขยายความกันความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนรักสถาบันเป็นการขยับนะครับหลังจากฝ่ายด้อมส้มหรือแฟนคลับของพรรคก้าวไกลสะสมพลังมาระยะหนึ่ง
ค่ะ
ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณพิธาลงพื้นที่ภูเก็ตนะครับไปทักทายแฟนคลับก่อนหน้านี้ก็ไปมาแล้วทั้งกรุงเทพลานคนเมืองไปนนทบุรีไปสมุทรปราการจนไปชลบุรีระยองและล่าสุดก็คือภูเก็ตหากนับครั้งที่คุณรังสิมันต์โรมเดินทางไปก่อนหน้านี้ด้วยก็นับเป็นครั้งที่2ที่เดินทางกันไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นสัปดาห์หน้าครับช่วงวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายนคุณพิธามีคิวเดินทางไปขึ้นเหนือไปยังลำพูนลำปางและก็เชียงใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่รายละเอียดให้ฟังจะเห็นได้นะครับว่าทุกจังหวัดที่ว่าที่นายกพิธาเดินทางไป
ค่ะ
ล้วนเป็นจังหวัดที่ชนะยกจังหวัด
อืม
หรือแลนสไลด์ได้เกินครึ่งทั้งสิ้นนะฮะเพื่อยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ได้รับเจตจำนงของประชาชนในพื้นที่และในประเทศไทยให้มาเป็นรัฐบาลจริงๆอย่างจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่เคยเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ก้าวไกลได้มา7จาก10เก้าอี้ ลำปางที่เพื่อไทยเคยครองทั้งจังหวัดมาหลายสมัยหนนี้ก้าวไกลกวาดไป3จาก4ที่นั่ง
อืม
ขณะที่ลำพูนก็แบ่งมาได้1จาก2ที่นั่งนี่มันคือตัวสะท้อนที่ชัดเจนที่ก้าวไกลใช้เป็นหลังพิงณตอนนี้
ค่ะ
ไม่ใช่แค่การเดินสายแต่อีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มพลังมวลชนเดินสายไปกดดันองค์กรอิสระโดยเฉพาะกกต.อย่างล่าสุดเมื่อวันที่6มิถุนายนกลุ่ม24มิถุนาประชาธิปไตยก็ไปกดดันกกต.เรียกร้องให้รีบรับรองผลการเลือกตั้ง ให้เวลาถึงวันที่20มิถุนายนและให้ตีตกคำร้องที่กล่าวหาคุณพิธาและพรรคก้าวไกลทั้งหมด โดยกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย นัดรวมตัวกันกดดันกกต.อีกครั้งในวันที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ก็คือ 20 มิถุนายน
อืม
ขณะที่ด้านอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้เตือนเรื่องนิติสงครามและยังเคยโพสต์ขู่ด้วยว่าหากมีขบวนการสกัดกั้นคุณพิธาจะเจอมวลชนตั้งแต่เหนือจรดใต้
โอ้
สถานการณ์แบบนี้แหละครับมีรายงานว่าฝ่ายความมั่นคงประเมินทิศทางของบ้านเมืองโดยมีการประชุมนอกรอบกันของตัวแทนทุกเหล่าทัพรวมทั้งตำรวจสรุปสาระสำคัญไว้นะครับว่า จะมีมวลชนออกมาทั้งสองฝ่ายทั้งกลุ่มสนับสนุนก้าวไกลและกลุ่มรักสถาบัน อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าหากเงื่อนไขทางการเมืองสบช่องเข้าทางกัน เงื่อนไขทางการเมืองที่เข้าทางก็คือพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือคุณพิธาเจออุบัติเหตุทางการเมืองเพราะขณะนี้มีการอุ่นเครื่องสะสมพลังรอเพียงจังหวะเวลาที่สุกงอมเท่านั้นเอง
โอ้โห แปลว่าสัญญาณมาแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการเฝ้าระวังแล้วด้วยนะคะ ขยายความในวงประชุมของฝ่ายความมั่นคงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ เขาว่าจริงๆมีอีกวงหนึ่งนะเป็นวงหารือที่เป็นวงลับที่เขาจะประเมินสถานการณ์ทางการเมือง
ครับ
เรียกว่าประเมินเป็นฉากทัศน์ต่างๆ ว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1 2 3 4 นะคะ ในการจัดตั้งรัฐบาลเลยแหละ โดยที่ประเมินจากสถานการณ์จริงและผลที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่การวางแผนให้เกิดสถานการณ์นั้น รวบรวมข้อมูลข่าวสารจากหลากหลายแหล่งที่มาค่ะคุณผู้ชมได้เห็นตามนี้นะคะ บทสรุปจากการหารือเคาะออกมามีอยู่4 ซีนาริโอตั้งรัฐบาลด้วยกัน แล้วก็เรียงลำดับจากความเป็นไปได้มากที่สุดไปน้อยที่สุดนะคะ ย้ำกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งว่าเป็นการคาดการณ์ตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่การวางแผนให้มันเกิดนะ เหตุปัจจัยทั้งหมดเอื้อให้เกิด4 ซีนาริโอด้วยกัน 1 จะเป็นความเป็นไปได้แบบมากที่สุดก่อน
ครับ
กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณพิธาหลังจากที่รับรองสสแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็จะรับเรื่องแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำให้เสนอชื่อคุณพิธาให้สภาโหวตรับรองเป็นนายกไม่ได้เนื่องจากว่าจะมีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ แล้ว8พรรคร่วมรัฐบาลก็ตกลงที่จะรอผลวินิจฉัยของศาลโดยที่ไม่เสนอแคนดิเดตนายกคนอื่นเลยอาจจะเพราะว่าเชื่อว่าศาลจะใช้เวลาไม่นานหรือผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาเป็นคนของก้าวไกลหรือเปล่าก็จะพยายามเลี่ยงการเสนอแคนดิเดตจากพรรคอื่นมาให้สภาโหวตคือถ้าสถานการณ์ออกมาในทิศทางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะรักษาการต่อ แล้วก็อาจจะมีการให้มวลชนกดดันองค์กรอิสระรวมถึงกดดันรัฐบาลเพื่อดิสเครดิตแล้วก็สกัดไม่ให้ใช้เกมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้คือความเป็นไปได้มากที่สุดที่เขาประเมินกันมา ขยับไปเป็นไปได้รองลงมาจะไปอยู่ที่ scenario ที่2ค่ะ อันที่2นี้นะคะคุณพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือคุณพิธาก็ได้รับการเสนอชื่อให้รัฐสภาโหวตนั่นแหละแต่ปรากฏว่าเสนอไปละคะแนนไม่ถึง376จากนั้นเพื่อไทยก็จะใช้สิทธิ์พรรคอันดับ2ตั้งรัฐบาลแทนซึ่งจะมีแนวทางอยู่2ทางด้วยกัน
ครับ
1 มายึดขั้วเดิม8พรรคร่วมเดิมอะค่ะแต่ผลที่จะตามมาอาจจะไม่ได้เสียงสนับสนุนถึง376นะ
อืม
พอเป็นอย่างนั้นแนวทางที่2คือเอาละเพื่อไทยมาเป็นแกนนำเปลี่ยนขั้วสิทำให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านด้วยเพราะว่าเพื่อไทยก็จะไปดึงพรรคการเมืองอื่นเข้าร่วมอย่างเช่นภูมิใจไทยพลังประชารัฐก้าวไกลก็จะอยู่ไม่ได้ไม่พอใจถอนตัวออกมาผลที่ตามมาเสียงอาจจะถึงนะคะ376เสียงเมื่อมาบวกรวมกับสวอะไรแล้วเนี่ยตั้งรัฐบาลสำเร็จแต่เงื่อนไขที่จะทำให้เกิดซีนารีโอแบบที่2นี้คือตำแหน่งประธานสภาน่าจะต้องเป็นคนของเพื่อไทยด้วย
อืม
มันถึงจะพาไปกันรอดเนี่ยผลที่เกิดหลังจากนั้นคาดว่าจะเกิดการชุมนุมประท้วงของเหล่าด้อมส้ม
ครับ
แฟนคลับก้าวไกลแล้วก็จะมีกระแสกดดันจากต่างประเทศด้วย
นี่2 scenario ที่ฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สุดเนี่ยคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเลยนะ
ใช่
แล้วก้าวไกลก็ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยนะ
ใช่
คราวนี้ไปดูกันต่อ scenario ที่3ที่เป็นไปได้น้อยลงมาที่ฝ่ายความมั่นคงประเมินคือแคนดิเดตทั้ง ของพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยได้เสียงสนับสนุนจากรัฐสภาไม่ถึง376เสียงแล้วจะเป็นยังไงต่อ พรรคร่วมรัฐบาลเดิมตอนนี้ฮะอาจจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกขึ้นไปโหวตแข่งกัน แล้วเขาอาจจะได้เสียงเกิน376เพราะว่ารวมสวด้วย แต่มันจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร บริหารงานลำบากอยู่ได้ระยะสั้นต้องยุบสภา เคยมีการประเมินจากนักวิชาการว่าถ้าเป็นฝ่ายแบบนี้อยู่ได้ไม่เกิน 3-8 เดือนแน่นอน
อืม
ผลที่จะเกิดขึ้นหากการเมืองเดินเข้าสู่จุดนี้คือถูกมวลชนของก้าวไกลและเพื่อไทยด้วยคือส้มบวกแดงเลยมาต่อต้านแล้วมีโอกาสที่สถานการณ์จะลุกลามโดยฉากทัศน์นี้ฝ่ายความมั่นคงกังวลมากสุดครับเพราะหากมวลชนสองสีจับมือกันเมื่อไหร่รับมือยากเพราะคนจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้ keyword มันอยู่ตรงไหนอยู่ที่อันบรรทัดที่2อ่ะคือเสียงไม่ถึง376แล้วพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน
มาแข่งโหวตคนของตัวเอง
เสนอคนมาแข่ง
แต่เราก็เห็นท่าทีพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็นิ่งๆไม่ได้ความเห็นเรื่องนี้
เราก็ไม่รู้ ว่าถึงจุดนั้นเมื่อโหวตไปแล้วแล้วมันเอาติดล็อกถึงทางตันประเทศไปต่อไม่ได้มีคนแหลมขึ้นมาทำไงอ่ะ
แต่นี่แหละฮะฝ่ายความมั่นคงกังวลที่สุดในฉากทัศน์ที่3ไปดูฉากทัศน์ที่4ก้าวไกลกับพันธมิตร8พรรคตั้งรัฐบาลสำเร็จฮะ แต่อันนี้ฝ่ายความมั่นคงให้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นยากสุดเลยนะ
น้อยที่สุดเลยใช่ไหม
ก้าวไกลกับ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จชักชวนสวได้เสียงเกิน376เสียง เป็นไปได้ว่าก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภาด้วยหรือเสียให้เพื่อไทยหรือจะให้พรรคมือที่3ก็ได้ หากก้าวไกลได้เก้าอี้ประธานสภาก็จะผลักดันกฎหมายที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ส่งผลรุนแรงต่อเนื่องถ้ายิ่งเป็นกฎหมายที่ไปกระทบต่อสถาบันหลักของชาติและปัญหาชายแดนใต้
อ๋อ
ผลที่ฝ่ายความมั่นคงประเมินก็คืออาจจะมีกลุ่มรักสถาบันกลุ่มมวลชนจากชายแดนใต้เช่นกลุ่มชาวไทยพุทธออกมาชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ด้วยก็เป็นได้ นี่นะฮะ4 ซีนาริโอคราวนี้ข้อสังเกตจากวงประชุมฝ่ายความมั่นคงก็คือ
ค่ะ
1 ครับทุกฉากทัศน์การเมืองสุ่มเสี่ยงที่จะมีการชุมนุมกดดันและลุกลามสู่ม็อบเผชิญหน้า 2. โอกาสที่การเมืองไทยยังคงวุ่นวายยังคงมีอยู่ต่อไป 3. ยังไม่ปิดทางรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อ๋อ
ตามฉากทัศน์ที่ 3 ที่เราเล่าไป
ค่ะ
สาเหตุเพราะ คุณเคยได้ยินสองลุงประกาศวางมือไหม
อ๋อยัง
ยังไม่เคยประกาศวางมือทางการเมืองนะ
มีแต่ข่าวแว่วๆแล้วเขาก็ปฏิเสธ
และเคยพลเอกประยุทธ์ล่าสุดประชุมครม.ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ายังมองไม่เห็นโอกาสที่จะกลับแต่แปลตรงๆก็คือ ถ้ามันมองเห็นล่ะ
ก็กลับสิ
ก็กลับได้นะ
เอ๊ะหรือว่ายังไงคะ
เพราะยังไม่เคยวางมือ
อ๋อ
และสุดท้ายประเด็นล่อแหลมนั้นเป็นเรื่องของสถาบันหลักของชาติและปัญหาชายแดนใต้ซึ่งไม่ใช่ปัญหาความรุนแรงแต่เป็นปัญหาทิศทางการแก้ไขซึ่งมีนโยบายของว่าที่รัฐบาลใหม่ที่ค่อนข้างล่อแหลมและหลังจากนั้นอาจจะมีการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ผสมโรงกันจนสุดท้ายเราก็ยังอยู่ในวังวนของความขัดแย้งและการเผชิญหน้าต่อไป
เรื่องปัญหาชายแดนใต้เดี๋ยวขยายความกันนะคะในช่วงที่3ด้วยนะ
ครับ